ดู ทำไมทำอย่างนี้ครับ โยนทิ้งแล้วก็ให้ดู อืมอเล็กซ์ไม่ทิ้งอาหารอย่างนี้ลูกอเล็กซ์ไม่ทิ้งอาหารอย่างนี้ครับไม่เอา ไม่เอาดูยิ้มด้วยดูดิดูความแสบ ดูความแสบดูหมดผลงาน โอ้โห เดี๋ยวนี้เอางี้เลยเหรอ โอ้โหหมุนรอบด้านอ้าวเหวี่ยงทิ้ง ดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้ โอ้โหอุ้มอีกอะ เมื่อกี้ก็เดินอยู่ดีๆอะลูก อุ้มอีกแล้วครับอเล็กมาถึงหัวหินเอ้ยไม่ใช่ปรานบุรี ไหนล่ะทะเล ไหนล่ะทราย ไหนล่ะ ทรายเยอะมากทรายอยู่ไหนลูกอยากมาเล่นทรายไหนทราย เงี้ย ฮะชิคกี้บอยทำไงชิคกี้บอยชิคกี้บอยดูดู อ่ะ นี่ นี่ ฮะทำอะไร ทำอะไร ชิคกี้บอยทำอะไร ดู ดู เออ เหรอ เหรอ อะไรที่ห้ามก็ทำใช่ไหม มาหนึ่งสองสาม จ้าจ้า โอ้โหหลักการเยอะเหลือเกิน เจอแม่ไม่ยอมเดิน นะเอาอะไร เอาอะไรครับก่อนอุ้ยอุ้ย เอาอะไรครับก่อน งูดราม่าดราม่า อืม แก้มแดงอะไรครับหนูจะเอาอะไรครับ จมูกมีแผลดู เด็กเกาจมูก อืมเกาจมูกเป็นแผลเลย
เดี๋ยวต้องทายา
หนูจะเอาอะไร อ่ะไม่เอาบึ้นบึ้นเหรอบึ้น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  จะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร ดู acting เขาดู acting เขา โอ้น้ำตามาโอ้น้ำตามาเอาอะไรครับ หนูจะเอาอะไร หาพ่อไหม โอ๊ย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 หาพ่อไหม หาพ่อไหม หาพ่อไหม เอาอะไรครับเอาไม่เอารถไม่เล่นรถ อืมอืมอืม จะไปไหนอะ อืม อืม bye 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 อุ้ยพี่กระรอกเห็นไหมเห็นพี่กระรอกพี่พี่ อืม พี่หนูนามาแล้ว พี่หนูนามาแล้วปะเดินเล่น อืมน่ารักจริงๆอะไรเนี่ย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติ้งตุ้งตุ้งตุ้ง ติ้ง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  ติ้ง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  หืม ดู จู เอ้ย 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 <laughs> อ้าว อ้าว เคี้ยวเราเอาทิ้งได้ไง อ่า เต็มเลย พังเรียบร้อย ขาหักแล้วตัวนู้น สไลด์หัก นี้ไม่เหลือ ออกมาลูกออกมาออกมาออกมา พังแล้วของแม่พังแล้วเรียบร้อย นั่น เข้าไปอยู่เป็นม้าโยก ขาสไลด์หักเรียบร้อยครับ